สวัสดีค่ะ ตัวดิฉันเป็นผู้ป่วยโรคไตนะคะ ดิฉันอุบลอิ่มเอิบค่ะ ได้ล้างไตอาทิตย์ละ3วัน เป็นไตวายมา2ปีแล้วค่ะ ที่จะมาบอกทุกท่านวันนี้ดิฉันสุขภาพดีได้ด้วย G4 ค่ะ เป็นน้ำมันสกัดเย็น เป็นน้ำมันมะพร้าว น้ำมันกระเทียม น้ำมันโกจิเบอรี่ น้ำมันงา แล้วก็น้ำมันรำข้าว เมื่อ mix รวมกันแล้ว น้ำมันตัวนี้จะไปช่วยเรื่องระบบของเลือด ตัวดิฉันได้พบกับน้ำมัน ชนิดนี้ เมื่อเดือนมีนาพ.ศ. 2561 แล้วก็ได้ทานมาเป็นระยะเวลาประมาณ 7 เดือน เมื่อก่อนดิฉันป่วยเนี่ย คุณหมอไม่ให้ลงผ่าตัด มีการผ่าตัด ลูกสาวจะให้ไต ผ่าตัดไม่ได้ เพราะร่างกายอ่อนแอที่สุด แต่พอมาทาน G4 เช้า 2 เม็ดก่อนอาหารเช้า แล้วก็ก่อนนอน 2 เม็ด มันเป็น softgel นะคะ พอทานไปแล้วประมาณ 2-3 เดือน ปรากฏว่าค่าของเลือดดีขึ้น ไม่ได้ให้เลือดอีกเลย เมื่อก่อนนี้จะให้เลือดครั้งละ 350 ซีซี แต่ตอนนี้ไม่ได้ให้เลือดมาเกือบ 2 ปีแล้ว แล้วก็เมื่อทานต่อเนื่องเนี่ย เวลาไปล้างไตไม่มีความดันสูง ไม่มีความดันลด แล้วก็ไม่หมดแรง ไม่มีน้ำท่วมปอด และไม่ได้ให้เลือด ตอนนี้ความดันคงที่นะคะ 131 75 และถ้าสูงที่สุดก็คือ 140 140 80 ประมาณนี้ค่ะ แล้วขณะที่ล้างไตแล้วไปตรวจเลือดดู ค่าครีเอตินีนจาก 7 นะคะ มันสูงถึง 7 เราถึงได้มีภาวะที่ต้องล้างไตล้างฟอกเลือด ตอนนี้เหลือ 4.13 ค่า BUN ที่สูงตอนนี้เหลือค่า BUN เหลือแค่ 22 แล้วก็ดิฉันป่วยเป็นเบาหวานด้วยค่ะ ได้ทาน G4 ไปประมาณ 8 เดือนเนี่ย ค่าน้ำตาล ก่อนไปตรวจเลือดเนี่ย จะให้งดน้ำงดอาหารตอน 6 ทุ่ม ตื่นเช้าไปตรวจเนี่ย ค่าน้ำตาลตอนนี้ค่ากลูโคสเหลือ 101 แล้วก็เคยให้อินซูลินเนี่ยวันละ 10 unit ตอนนี้ลดเหลือ 6 unit ตอนเช้าก่อนอาหารเช้า 15 นาที แล้วก็ยาไขมันความดันเนี่ยเคยกินยา 4 เม็ดต่อวัน เช้า 2 เม็ดเป็นลักษณะเม็ดกลม และตอนเย็น 2 เม็ดเป็นลักษณะเม็ดเหมือนเม็ดแตงกวา ตอนนี้ลดไปแล้วนะคะ ยาไขมันเม็ดกลมเนี่ยลดแล้วตอนเช้า เหลือแค่ตอนเย็น 2 เม็ดเท่านั้น วันนี้เลยอยากบอกทุกท่านว่าตัว G4 ช่วยให้ผู้ป่วยโรคไตอย่างดิฉันเนี่ยได้มีสุขภาพดีขึ้น ได้ล้างไตเป็นปกติ ไม่มีความดัน